สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับบ้านผมเองนะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดภาคอีสานแหละจังหวัดมหาสารคามนี่เองนะครับเป็นพื้นที่4 ไร่ที่ประกาศขายมานานมากแล้วก็ไม่มีคนมาซื้อสักทีวันนี้ได้กลับบ้านก็เลยถือโอกาสว่าขอถ่ายคลิปแล้วกันว่าบ้านผมเนี่ยกำลังขายนะเพื่อที่จะให้แม่เนี่ยไปอยู่ที่กรุงเทพด้วยกันนะครับหรือใกล้ๆด้วยกันนี่แหละก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เปิดรีสอร์ท10 ห้องแล้วก็มีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย4 ไร่กว่าแม้กระทั่ง แพนไปตรงลองแพนไปตรงนี้ดูอันนี้คือทางเข้ามันจะมี2ทางนะจริงๆแล้วทางตรงนี้เป็นของที่ของบ้านของผมเองนะครับแต่ทางเนี้ยก็คือเหมือนกับให้ชาวบ้านเขาใช้ด้วยนะแต่ก็มีทางนี้แหละใช้เป็นทางหลักแล้วพามาดูข้างในดีกว่าว่าในพื้นที่4 ไร่เนี่ยจัดสรรโซนไหนทำอะไรบ้างนะคือข้อดีของการที่พี่ๆซื้อพื้นที่ตรงนี้นะพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลยเนี่ยพี่ๆสามารถที่จะใช้งานมันได้เลยจริงๆนะครับเข้ามาเนี่ยเจอออฟฟิศก่อนเลยเป็น reception นะครับแบ่งเป็น3ห้องซึ่งสามารถใช้งานได้จริงแล้วอุปกรณ์ต่างๆผมก็จะไม่ได้ขนออกไปไหนนะครับแล้วก็จะมีห้องนวดอีก6ห้องเดิมทีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแม่ของผมเนี่ยเขาทำร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมี6ห้องแล้วก็จะมีห้องน้ำแยกไปอีก3ห้องเลยนะทำครบวงจรไปแล้วนะครับแล้วก็ของโซนที่2นะครับเป็นส่วนของรีสอร์ทซึ่งแบ่งเป็น10ห้องหรือ10หลังนั่นแหละมีทั้งแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นเตียงทุกอย่างนะครับพร้อมใช้หมดเลยคุณพี่ๆสามารถที่จะกำเงินแล้ววางปุ๊บสามารถทำธุรกิจอีกต่อได้เลยและที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้ไม่ได้ใช้น้ำปกติธรรมดาเป็นน้ำบาดาลที่เจาะขึ้นมาแล้วก็มีระบบกรองน้ำเรซินด้วยนะซึ่งรับประกันเลยว่าบ้านหลังนี้ใช้น้ำกรองทั้งกินและอาบนะครับส่วนขวามือเนี่ยมันจะเป็นโซนบ้านพักนะครับของแม่บ้านก็ได้หรือจริงๆแม่ผมใช้อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่จริงๆนะที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ขายบ้านหลังนี้ขายพื้นที่นี้เพื่อให้แม่ผมไปอยู่กรุงเทพด้วยกันนะครับอยู่ใกล้กันเวลาเจ็บป่วยไข้อะไรผมมาหายากแล้วซึ่งทางมันระยะทางมันไกลมากซึ่งผมทำงานอยู่กรุงเทพเนาะแล้วผมจะให้ดูว่าพื้นที่รอบๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันดีกว่า และในส่วนของที่ดิน4 ไร่พร้อมสิ่งปลูกสร้างตรงนี้นะครับติดกับปั๊มเชลและใหญ่ด้วยติดกับปั๊มบางจากที่อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งถนนติดกับถนนที่ทางซ้ายไปร้อยเอ็ดและทางขวาเข้าสู่เมืองมหาสารคามใช้เวลาเพียง5 นาทีเท่านั้นใกล้โรงพยาบาล5 นาทีใกล้มหาลัยราชภัฏมหาสารคาม15 นาทีและมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยประมาณ30 นาทีนะครับใช้เวลาเดินทางไปทั้งร้อยเอ็ดหรือไปทั้งสารคามด้วยได้ง่ายๆเลยจริงๆแล้วที่ผืนนี้เนี่ยถูกประเมินไว้ที่26 ล้านกว่าๆเลยนะบวกๆเลยด้วยซ้ำนะแต่วันนี้ผมมาแบ่งปันที่ 24.3 ล้านเพียงเท่านั้นนะครับอีกทีนะ 24.3 ล้านเพียงเท่านั้นซึ่งดังนั้นเนี่ยพี่ๆสามารถที่จะกำเงินเข้ามาและสามารถที่ทำธุรกิจต่อได้เลยพวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอร์หรืออะไรก็ตามเครื่องกรองน้ำหรืออะไรก็ตามนะผมจะเอาไว้ที่นี่หมดเลยไม่ได้ขนออกไปไหนนะครับซึ่งราคานี้เป็นราคาแบ่งปันและทุกอย่างเนี่ยพร้อมใช้งานหมดทุกอย่างเลยนะครับ